เริ่มต้นการใช้งานให้ท่านเข้าสู่ระบบ Line Application ไปที่หน้าหลัก เมนูเพิ่มเพื่อน จากนั้นกดรูป QR Code และทำการสแกน QR Code กดปุ่มเพิ่มเพื่อน และกดเข้าสู่การแชท เมื่อเข้าสู่ระบบแชท ในหน้านี้ท่านสามารถพิมพ์แชท สอบถาม หรือติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลาราชการ และในหน้าแชทนี้ จะมีเมนูที่ท่านจะต้องทำการกดเข้าไปเพื่อบันทึกสุขภาพประจำวัน และรายงานผลต่อแพทย์ผู้ทำการรักษา โดยกดเข้าไปที่เมนูบันทึกสุขภาพประจำวัน ใส่ Username และ Password ของท่านที่ทางเจ้าหน้าที่กำหนดไว้ให้ กดที่ช่องยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข และกดอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อย ทำการกดปุ่มยอมรับ กดที่ช่อง Remember Me จากนั้นกด Submit เพื่อเข้าสู่ระบบ บันทึกข้อมูลสุขภาพ ได้แก่ อุณหภูมิ อัตราการเต้นของหัวใจ และระดับออกซิเจน ทั้งก่อนและหลังการออกกำลังกาย หากมีความดัน ท่านสามารถกรอกตัวเลขในช่องความดันโลหิต หากมีอาการอื่นๆ ท่านสามารถกดเลือกตามอาการนั้นๆ ได้เลย หลังจากกรอกข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดปุ่มบันทึก และกดตกลง ยอมรับการอนุญาตการแชร์ตำแหน่ง ท่านสามารถดูข้อมูลสุขภาพรายวันย้อนหลัง ได้ที่เมนูประวัติสุขภาพ เรายังมีเมนูความรู้ที่เกี่ยวกับการดูแลตนเอง เพื่อให้ท่านได้ไปศึกษาวิธีการดูแลตนเองในเบื้องต้น มีเมนูแชทให้ท่านได้สนทนาขอคำปรึกษากับแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลาราชการ